สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ZimZimDIY สำหรับวันนี้นะผมจะมาสร้างวงจรบูสต์สัญญาณเสียงกีตาร์แบบง่ายๆกันนะครับ ประโยชน์ของวงจรนี้ก็คือเราจะเอาไว้ตีคอร์ด หรือว่า intro โซโล่เพลงขำๆ ซ้อมกันเบาๆกับเครื่องเสียงที่บ้านครับ เพียงแค่มีช่อง AUX in มันก็ทำงานได้แล้วครับ ซึ่งโดยปกติแล้วกีตาร์ไฟฟ้าของเราเนี่ยเวลาเราดีดมันลงไป มันก็จะเกิดสัญญาณเสียงอะไรออกมาใช่ไหมฮะ แต่เสียงที่ออกมาสัญญาณเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเบามากๆครับ ก็คาดว่ามันจะอยู่ในช่วง หนึ่งร้อย ถึง สี่ร้อย มิลลิโวลต์ วี พี พี ซึ่งแต่ละปิกอัพก็จะให้แรงดันที่แตกต่างกันออกไปครับ เนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิโวลต์ วี พี พี ซึ่งถ้าหากเรามีลำโพงที่มีช่อง AUX in มาต่อ เสียงที่ออกมามันก็จะฟังดู drop โทนเสียงเนี่ยมันจะหม่นมากๆครับ ซึ่งสาเหตุก็มาจากกีตาร์ไฟฟ้ามันมี output impedance ที่สูงมาก อาจจะอยู่ราวๆ หนึ่งแสน โอห์ม ถึง หนึ่งล้านโอห์มได้เลยนะครับ ซึ่งอุปกรณ์หรือเครื่องขยายที่นำมาต่อถ้า impedance ต่ำ สัญญาณมันก็จะร่วงหายหรือสัญญาณจมได้ครับ แล้วแบบนี้เราจะแก้ไขมันยังไงกัน ลำโพงหรือแอมขยายมันต้องการเสียงที่อยู่ในระดับ line level หรือระดับเสียงที่มากกว่านี้ ผมตีว่าอยู่ในช่วง ศูนย์จุดเก้า ถึง สี่ โวลต์ วี พี พี ละกันครับ ดังนั้นถ้าผมจะสร้างวงจรขยายอย่างน้อยๆเนี่ยต้องบูสต์สัญญาณให้ได้มากกว่า ห้า เท่าขึ้นไปครับ ที่จริงนะวิธีสร้างก็มีหลากหลายวิธี หนึ่งในนั้นที่ผมเลือกใช้ก็คือผมจะใช้ op amp ในการขยายครับ แต่ผมไม่ใช้ op amp รุ่นใหม่ๆ หรือว่าเบอร์ใหม่ๆนะครับ ผมจะใช้เบอร์ เจ็ดสี่หนึ่ง นี่แหละฮะ เพราะว่าผมไม่ต้องการความเป๊ะของเสียงอะไรขนาดนั้น เจ็ดสี่หนึ่ง มันก็มี character ของเสียงบางอย่างที่มันออกแนววินเทจ เพื่อนๆก็อาจจะสงสัยว่าแล้วมันวินเทจยังไงนะ คลิปที่แล้วเนี่ยก็ยังบอกว่ามันล้าสมัยอยู่เลย ใช่ฮะ มันล้าสมัย slew rate ต่ำ ศูนย์จุดห้า โวลต์ต่อไมโครวินาที แต่นั่นนะกลับเป็นข้อดีที่ทำให้พอมันถูกขยายออกมาปลายเสียงแหลมของมันเนี่ยจะไม่พุ่งจัดครับ ฟังดูนุ่มนวลคล้ายๆกับแอมยุค เจ็ดสิบ เลยครับ และความโชคดีอีกประการหนึ่งก็คือ bandwidth ที่แคบโดยกำเนิดของมันกลับเป็นผลดีที่ทำให้มันตัดย่านความถี่สูงที่เกินจำเป็นออกอัตโนมัติครับ ก็คือเหมือนเราได้ low pass filter มาใช้ในขนาดย่อมๆ เนี่ยวงจรก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมก็จะใช้ ไอ ซี เจ็ดสี่หนึ่ง หนึ่งตัว ซึ่งแหล่งจ่ายยุคนี้นะฮะผมก็ไม่อยากใช้ไฟลบแล้วครับ ผมจะต่อเป็นแบบ Single Supply ก็คือมี V บวกรับไฟบวก ตั้งแต่ เก้า โวลต์ถึง สิบสอง โวลต์ ส่วน V ลบเราก็ต่อลง ground ครับ ผมออกแบบเป็น non inverting เพราะฉะนั้นขาบวกเราก็จะต่อรับสัญญาณที่ input โดยมี C input ค่าต่ำนะสักประมาณ หนึ่งร้อย นาโนฟารัดทำหน้าที่ coupling แล้วก็ตัดไฟ ดี ซี ออกจากระบบครับ ซึ่งค่า C ตัวนี้กับ impedance ที่สูงของ pickup จุดตัดมันจะต่ำครับ อยู่ที่เฮิร์ตซ์สองเฮิร์ตซ์นะฮะซึ่งไม่กระทบต่อสัญญาณเสียงที่ไหลผ่าน พอเราใช้แหล่งจ่ายเป็นแบบ Single Supply ก็ต้องมีจุด ground เสมือนให้สัญญาณมันแกว่งได้ครับ ใส่ค่า R ประมาณ สอง เมกะโอห์มครับ เกณฑ์ขยายนะ R input ผมจะใส่ค่า หนึ่งร้อย เค ครับ R feedback ก็เลือกเอาครับว่าจะให้มันขยายกี่เท่า ถ้าเราใส่ สองร้อย เค ก็ประมาณ สาม เท่า แต่ถ้า หนึ่ง เมกะโอห์ม มันก็ขยายประมาณ สิบเอ็ด เท่าครับ C ตรงนี้ผมจะใส่ค่า ยี่สิบสอง ไมโครฟารัดทำหน้าที่ลดการขยายในช่วง sub bass ออกไปครับ และก็มี C coupling ยี่สิบสอง ไมโครฟารัดอีกหนึ่งตัวที่ output ครับ วงจรทั้งหมดของผมก็มีแค่นี้ครับ เดี๋ยวไปดูวงจรจริงกันนะ เริ่มต้นนะ ผมก็ใส่ซ็อกเก็ต ใส่ C input หนึ่งร้อย นาโนฟารัด ใส่ R สอง เมกะโอห์ม ผมจะใช้ R สองตัวนะ ตัวละหนึ่งเมกต่ออนุกรมกันครับ ใส่ C ไม่มีขั้ว ยี่สิบสอง ไมโครฟารัดเสียบลงไป ใส่ R input หนึ่งร้อย เค ลงไป เนื่องจากเกณฑ์ขยายนะ ผมอยากให้มันมี volume เพื่อลดหรือเพิ่มเสียงได้ เพราะฉะนั้นผมจะใส่ตัวต้านทานปรับค่าได้ สาม ขา ห้าร้อย เค ต่อลงไปครับ แล้วก็ R สองร้อย เค อีกหนึ่งตัว ต่อออกมาจากขากลาง ก็เท่ากับว่า Op Amp วงจรนี้ขยายได้มากสุด แปด เท่าครับ ใส่ C ยี่สิบสอง ไมโครฟารัด output อีกตัวหนึ่ง ต่อสายไฟออกมา เสียบ ไอ ซี เจ็ดสี่หนึ่ง เข้าไป หลังจากนั้นถ้าวงจรมันใหญ่ไป เราก็ตัดวงจรให้มีขนาดเล็กลงครับ ผมก็จะเลือกใช้กล่องพลาสติก เป็นกล่องไฟนะฮะ ใช้เป็น body ภายนอกของมัน วงจรก็จะซ่อนอยู่ข้างในครับ เนี่ย ใส่แจ็ค mono ตัวเมียเป็น input แล้วก็ใส่แจ็ค สามจุดห้า มิลตัวเมียเป็น output ส่วนแจ็ค ดี ซี ตัวเมียผมก็จะใส่ไว้รับแรงดันขาเข้าครับ ผมจะเพิ่ม C กรองไฟ สองร้อยยี่สิบ ไมโครฟารัดหนึ่งตัว และก็ C สี่สิบเจ็ด นาโนฟารัดอีกหนึ่งตัวครับ เพื่อให้ noise ต่ำลง เนี่ย หลังจากนั้นก็ต่อสายสัญญาณ ต่อสายไฟเลี้ยง เพิ่ม แอล อี ดี สีแดงหนึ่งดวง เพื่อบ่งบอกสถานะ วงจรของผมทั้งหมดก็มีเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆจะต่อไปใช้งานจริงๆ ก็อาจจะเสริมเติมแต่งวงจรในส่วนอื่นๆได้เลยนะครับ เรามาทดสอบเสียบไฟเลี้ยงกันครับ เนี่ยสว่าง มันทำงานเรียบร้อยแล้ว เสียบแจ็คกีตาร์ เสียบแจ็ค สามจุดห้า มิลเข้า AUX in เสียงออกมาแล้วครับ ค่อนข้างดังเลยฮะ นี่ขนาดเกณฑ์ต่ำสุดนะฮะ เดี๋ยวผมจะลดระดับเสียงที่ลำโพงลงดีกว่าครับ แล้วก็ปรับเกณฑ์ตรงนี้ขึ้นมาแทน อ่า แบบนี้น่าจะ work กว่า สังเกตเสียงที่ออกมาครับ จะออกแนวนุ่มๆ มี Harmonic Distortion นิดๆนะ ก็ออกมาตามเวรตามกรรมของ ไอ ซี นั่นแหละแหล่งจ่ายก็สามารถเปลี่ยนได้นะ แนะนำให้อยู่ในระหว่าง เก้าถึงสิบสอง โวลต์ครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตดีด intro เพลงแจ๊สที่ผมชอบฟังสักหน่อยแล้วกันนะฮะ อุ้ย เกณฑ์บิดสุด วี พี พี แวบๆที่ผมเห็นก็ประมาณ สี่จุดห้า บูสต์สัญญาณขึ้นมาได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ก็ถือว่าวงจรนี้เบื้องต้นก็ทำงานได้ดีในระดับหนึ่ง ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะว่าเขาเรียกวงจรนี้ว่าเป็นวงจร clean boost หรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนทราบนะหรือทำเอฟเฟกต์พวกนี้อยู่ ก็ลองมาแชร์ความรู้แบ่งปันประสบการณ์ในคอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะผมขอนำเสนอไว้เท่านี้ก่อน ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ตามรับชมครับ